แล้วนะผม เอาลงใหม่ ตกลงให้ดูงูหรือว่าให้ดูปลา
ตรงนั้นเปล่า ตรงนั้นน่ะ จะให้ดูงูหรือดูปลา
เออให้ดูงูหรือดูปลา
เนี่ยอยู่เนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันจะเจองู
ก็ผมก็อาจจะมองไม่เห็นเอากาก
ไหนอะงูนี่ไงงูอยู่ใต้น้ำมันอยู่ใต้น้ำโอ๊ยเจ็บ
ก็ผมกาก
ตัวใหญ่อะงูตัวใหญ่มากไหนไหนไหนเคยนะครับ ไหนไหนไหน บิวใช้ตัวนี้สู้ เราไปเอาตัวนั้นไหมตัวใหญ่ก็เริ่ม ใหญ่ไปเริ่มเทิมตัวนี้ก็แพ้ สีดำแพ้ ค่ะ บูมบิวใช้
มาเหอะปะ ไม่เห็นอ่ะ มันดำอ่ะ
กันเลยครับ
มันดำ หลามทอง